เรื่องของจิตนี้ พวกฝรั่งเขาทำกันจริงๆจังๆ เขาสนใจอยู่ปานนั้น มันจึงเป็นเรื่องใหญ่ มาเอาทางภาวนา ยากจริง พวกนี้เขาทำกันหลายคน สนใจแท้ๆ เรื่องทำบุญ รักษาศีล ให้ทาน ก็เข้าใจหมดแล้ว เรื่องภาวนามันสำคัญ อบรมบ่มอินทรีย์ อบรมกายนี่แหละ อบรมใจของตนนี่แหละ มันยากอยู่ ครั้นอบรมได้แล้ว ไม่มีความเดือดร้อน ใจเยือกเย็น ใจสบาย ไม่มีความหวั่นไหว อวิชชาคือใจ ใจดวงเดียวนั้นเรียกว่า อวิชชา คือมันไม่รู้ต่อสิ่งทั้งปวง ไม่รู้ในกองสังขาร แล้วหลงยึด ชอบเข้าไปหลงยึด ไม่ชอบก็ยึดเข้ามาเผาตน มันไม่รู้ มันจึงหวั่นไหว พวกเราพากันฝึกหัดใจของตนให้ดี พระพุทธเจ้าว่า ธรรมทั้งหลาย มีใจเป็นหัวหน้า มีใจถึงพร้อม มีใจเป็นใหญ่ มีใจประเสริฐสุด ครั้นทรมานใจดีแล้ว ฝึกฝนดีแล้ว อบรมดีแล้ว มีใจประเสริฐสุด ถ้าไม่ทรมาน ไม่ฝึกฝนอบรม อันนี้มันก็ทำพิษ เผาอยู่ทั้งกลางวัน กลางคืน มันเป็นเพราะใจนี่แหละ ใจไม่ดี ใจไม่รู้เท่า ใจโง่ มนสาเจปทัตเถนะ ใจอันมีโทษประทุษร้ายมันอยู่แล้ว เพราะราคะ โทสะโมหะ ประทุษร้ายอยู่ ไปอยู่ที่ไหน ก็ไม่มีความสุขสบาย มีแต่ความเดือดร้อนเผาผลาญ ท่านเปรียบไว้เหมือนโคที่เข็นภาระอันหนักไปอยู่ ใจไม่ดีแล้ว ผู้ไม่ฝึกฝนอบรมใจของตนแล้ว ทำไปตามความพอใจ ความชอบใจ ใจเศร้าหมอง ไม่มีความสุข ยืนเดินนั่งนอน ก็ไม่มีความสุข ใจที่อบรมดีแล้ว ฝึกฝนทรมานดีแล้ว ไปอยู่ที่ไหน ก็มีความสุข พูดอยู่ก็เป็นสุข ยืนเดินนั่งนอน ทำอะไรอยู่ก็เป็นสุข ไม่มีความเดือดร้อน มนัสสาเจ ปสันเนนะ บุคคลผู้ฝึกฝนอบรมจิตใจของตนให้ดีแล้ว จิตใจผ่องใสแล้ว แม้จะพูดอยู่ก็ตาม ทำอยู่ก็ตาม ไปที่ไหนก็ตาม ความสุขย่อมติดตามไปอยู่ทุกอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอน พวกเราทำความฝึกฝนจิตใจของตน ให้เอาสติประจำใจ จะพูดก็ให้มีสติ จะทำก็ให้มีสติ จะคิดก็ให้มีสติควบคุมใจของตน อย่าไปปล่อยสติ ครั้นไม่ปล่อยสติแล้ว นั่นแหละได้ชื่อว่า เป็นผู้นั่งอยู่ใกล้ความสุข ใกล้ทางที่สุด ทางที่เราจะเดินไปหน้า ใกล้เข้าใกล้เข้า พวกเราเหมือนกันกับเดินทางไกล ไม่รู้ว่าจะเดินทางมาจากไหน นับวันนับคืน นับปี นับเดือนไม่ถ้วน การเดินทางเพื่อจะไปสู่จุดหมายปลายทาง คือที่สุด เหมือนว่าเราจะไปกรุงเทพ นั่นแหละ เป็นที่สนุกสุขสบาย เข้าใจว่ากรุงเทพ เป็นเมืองพระนคร เป็นเมืองสวรรค์ อยากไป พวกเราอยากไปสู่จุดหมายปลายทาง คือพระนิพพานนั่นแหละ ว่าเป็นจุดอันเลิศ ว่าเป็นที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ มีแต่ความสุข ที่พระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลาย ท่านไปแล้ว จุดอันนั้นแหละ เราเกิดมานี่ เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่นะ ไม่ต้องการอะไรทั้งหมด ทั้งนั้นแหละ ไม่ต้องการความทุกข์ ไม่ต้องการวันตาย ต้องการหาความสุข แต่หาไม่พบ เพราะศรัทธาของเราไม่เพียงพอ เชื่อไปตามกามกิเลส ประพฤติไปทางอื่น ไปทางโลกเสีย ทางธรรมของพระพุทธเจ้า ไม่เอาใจใส่ ไม่มีความสนใจ ไม่พอใจ ที่จริง ถึงเราไม่อยากไปก็ตาม พระนิพพานน่ะ แต่ก็ควรปฏิบัติไว้ อบรมไว้ บางทีไปชาติหน้า ชาติใหม่ เราเกิดความเบื่อหน่ายอย่างใดอย่างหนึ่ง เราจะกลับมาปฏิบัติ มันจะได้บรรลุคุณวิเศษโดยเร็ว ไม่เฉยชาไป พวกเราได้คบหากับนักปราชญ์อาจารย์บ่อยๆ สนใจบ่อยๆ ทำไปทำไป ก็จะเป็นไปวันหนึ่งนั่นแหละ จะได้รับผลอยู่นั่นแหละ ถ้าถามว่าทำแล้วจะเปล่าประโยชน์ไหม ไม่เปล่าดอก ทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนพวกคุณหมอทั้งหลาย ได้ศึกษาวิชาศิลปศาสตร์มาแล้ว ก็ได้มาแล้ว รู้อย่างนั้น รู้อย่างนี้ ทำอย่างนั้น ทำอย่างนี้แล้ว แล้วก็ได้ผล เมื่อทำลงไปได้รับผล มีผลตอบแทนอยู่อย่างนั้นแหละ ผลคือลาภยศ เพราะเรามีวิชาศิลปศาสตร์ เพราะเราทำคุณความดี ทางที่ไปสู่ความสงบนี่ พระพุทธเจ้าประกาศไว้แล้ว ถ้าเรามีความสนใจ พอใจ ตั้งใจทำ ก็คงได้รับผลตอบแทนเหมือนกัน ไม่ตอบแทนกันไม่มีดอก ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ความดีก็ดี ความชั่วก็ดี ตอบแทนเหมือนกัน ถ้าทำชั่วลงไปแล้ว ก็ได้รับความเดือดร้อนขึ้นกับตัวกันบ่อยนั่นแหละ คนทั้งหลายเขาสงสัยว่า บาปไม่มี มันไม่พิจารณาให้เห็นว่า ทำแล้วก็ได้รับเหมือนกันในเรื่องนั้นๆแหละ พอทำเข้าแล้ว ก็เดือดร้อนแหละ วิ่งเข้าป่าเข้าดง ไปอยู่ตามถ้ำตามเหว ไม่มีที่ไหนมันจะพ้นดอก ความชั่วนี่ พวกเราเป็นผู้ทำความดีความชอบ อาชีพของเราเป็นไปเพื่อเป็นศีลเป็นธรรม ไม่เบียดเบียนใคร แล้วเราก็ได้รับความพอใจ ความชอบใจ ดีใจ เห็นกันอยู่อย่างนั้นแล้ว ที่จะว่าไม่เป็นบุญเป็นบาปยังไง มันเป็นอยู่อย่างนั้นนี่ เป็นกับที่นั่นแหละ ผู้ให้ทานก็ได้รับความดีใจกันที่นั่นแหละ ผู้มีศีลก็ได้รับความดีใจ ศีลห้า ศีลแปด ศีลสิบ ศีลพระปฏิโมกข์ของพวกพระฆราวาส ศีลห้า ศีลแปด เราก็ศึกษาให้มันดี ศึกษาให้เข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้ว ไม่ยาก เรื่องงดเว้นทุกสิ่งทุกอย่างนะ พวกเราก็รู้แล้ว เรื่องจะไม่ต้องสมทาน เอากับพระภิกษุสามเณรก็ตาม รู้แล้ว เจตนางดเว้นเอา เรียกว่าวิรัติ เจตนางดเว้นเอา เข้าใจแล้ว ไม่ต้องสมทานก็ได้ เอาเจตนานี่แหละ เราจะไม่ทำ สมมติว่า ศีลห้า บาปห้าอย่าง กรรมห้าอย่างนี้ เราจะไม่ทำต่อไปเด็ดขาด นี่ก็เป็นอุปนิสัยปัจจัยอยู่ พวกเราสมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว ควรรักษามันให้ดี เรื่องกรรมห้าอย่างนั่นแหละ ครั้นเว้นวิรัตให้มันขาดลงไปแล้ว นี่ชื่อว่า เป็นผู้หมดกรรมหมดเวรหมดภัย ให้มันขาดห้าอย่างเบื้องต้นนี่แหละ พระพุทธเจ้าว่า มันไม่ใช่ศีลนะ บาปนะ เวรนะ ครั้นเว้นห้าอย่างนี้ เป็นสุจริตธรรม ผู้หญิงผู้ชายก็ตาม ผู้น้อยผู้หนุ่มก็ตาม ผู้แก่ผู้เฒ่าก็ตาม เป็นสมบัติของมนุษย์ ปาณาติปาตา ปฏิวิรโตโหติ ให้มีเจตนางดเว้น อทินนาทานา ปฏิวิรโตโหติ เจตนาวิรัตงดเว้น มีสติประจำใจ กาเมสุมิจฉาจารา ปฏิวิรโตโหติ ให้เจตนางดเว้น มุสาวาทาปฏิวิรโตโหติ ความไม่จริงจะไม่พูด พูดมีสัตย์มีศีล คำที่ไม่จริงจะไม่พูดต่อไป มีจึงพูด ไม่มีไม่พูด สุราเมรยะมชปมาทัฏฐานา ปฏิวิรโตโหติ นี่แหละ ห้าอย่างนี่แหละ งดเว้นห้าอย่างนี้ นี่ชื่อว่า เป็นผู้หมดกรรมหมดเวร นี่เป็นเขาเป็นมูลของศีลทั้งหลาย มันจะตั้งอยู่ได้ คนที่มีศีลแล้ว ย่อมใจเย็น จิตมันยังเข้าไปถึงกัน สัตว์เดรัจฉานก็ตาม สัตว์ใดๆก็ตาม ได้เห็นแล้ว มันยังเข้าไปถึงเหมือนกัน เหมือนอย่างกับไฟฟ้า ไปถึงจิตถึงใจกันแล้ว แล้วจิตของเรา มันเย็นแล้ว มันก็ไม่กลัว ถ้ามันเห็นพวกคฤหัสถ์ พวกที่เขาจะฆ่ามันแล้ว มันไม่รอ มันวิ่งเข้าป่าเข้าดงไปเลย นี่แหละ ไปอยู่ที่ไหนก็มีความสุข ศีลนำความสุขมาให้ตราบเท่าชรา ศีลนำความสุขมาให้ตลอดชีวิต ศีลนำความสุขไปให้ตลอด และมีสุคติเป็นที่ไป สีเลนะ โภคสัมปทา ผู้จักมั่งคั่งบริบูรณ์สมบูรณ์ ไม่อดไม่อยาก ไม่ยากไม่จน ก็เพราะเป็นผู้รักษาศีล ให้สมบูรณ์บริบูรณ์นี่แหละ เป็นแท้ เป็นกรรมที่ดี เป็นกรรมร้ายแท้ ให้คิดดู ถ้าบุญไม่มีแล้ว บาปไม่มีแล้ว มันเป็นเพราะกรรมดีกรรมชั่ว พระพุทธเจ้าว่า คนเกิดมา สัตว์เกิดมาในโลกนี้ คงเพียงกัน ไม่มีสูงมีต่ำ มีดำมีขาว ถ้าขาวก็ขาวอย่างเดียวกัน จะมั่งคั่ง ก็มั่งคั่งอย่างเดียวกัน จะจน ก็จนอย่างเดียวกัน โง่ ก็โง่อย่างเดียวกัน แต่ความจริงนี้ มันมีสูงมีต่ำกว่ากัน มีต่ำลง มีสูงที่สุด เห็นเป็นพยานอยู่นี่แล้ว จะโง่ ผู้โง่ก็โง่ลืมตาย ผู้ฉลาด เหมือนพวกคุณหมอนี้ก็ฉลาด จนก็จนลืมตาย ทำไมเกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนกัน แต่ทำไมมันไม่เหมือนกันล่ะ ไม่เหมือนกัน เพราะความประพฤติหรอก เมื่อรักษาศีลดีแล้ว เมื่ออบรมสมาธิเข้า มันจะมีความสงบ มันลงเร็ว ถ้ามันขัดข้อง ก็หมายว่า ศีลของเราข้อใดข้อหนึ่งผิดพลาดไป มันจึงขัดข้อง ไม่ลง ถ้าศีลบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้ว เหมือนกับเขาจะปลูกบ้าน ปลูกช่อง เขาจะปราบพื้นที่เสียก่อน ฉันใดก็ดี ศีล พวกเรารักษาดีแล้ว ก็เหมือนปราบพื้นที่จนไม่มีหลักมีตออะไรแล้ว ปลูกบ้านมันก็ได้ดี ไม่มีความเดือดร้อน จิตมันก็ไม่มีความเดือดร้อน มันก็สงบอยู่ จะลงอยู่ เพราะมันเย็น มันราบรื่น ไม่มีสิ่งลุ่มดอน พากันทำไป อุตส่าห์ทำไป ทำไป จะให้มันเสียผล มันไม่เสีย ต้องทำไป เป็นก็ไม่ว่า ไม่เป็นก็ไม่ว่า แล้วแต่ อย่าไปนึกว่าเมื่อไรมันจะถึงจะลง จิตนี่ อย่าไปนึก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำความเพียร เราทำเพื่อจะเอาเนื้อ และเลือด ชีวิตจิตใจ ถวายบูชาพระพุทธเจ้า ถวายบูชาพระธรรม บูชาพระสงฆ์ต่างหาก ความอยากนี้ ให้เข้าใจว่า นั่นแหละ คือหน้าตาของตัณหา อยากให้มันเป็น อยากให้มันลงเร็วๆ อันนั้นมันตัวร้ายล่ะ หน้าดำล่ะ ความอยากของมันมืดล่ะ ให้ตั้งใจไว้ เจตนาไว้ว่า เป็นก็ไม่ว่า ไม่เป็นก็ไม่ว่า จะเอาเลือดเนื้อชีวิตจิตใจ ถวายบูชาพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า ตลอดวันตาย อย่างนี้ได้ชื่อว่า มัชฌิมาปฏิปทา อยากมันก็เป็นตัณหาเสีย ยืนขวางหน้าเสีย ยิ่งไม่ลงละ เอาละ ให้พากันทำไป